มันติดกัน อย่าให้มันติดกันเด้ล่ะ คุยกันน่ะ
เริ่มหิวข้าวเลย
เหี่ยวใส่หมด ต้นพี่เหี่ยวใส่หมด
อิหยัง
บ่ครบ
โอ้ เป็นหยังสิบ่ครบ
ตัวนี้ ตัวนี้ เบิ่งกระทะมาเลยนี่ โอ้ย เบิ่งบักไปนี่ซะว่านี่ เออ นี่
โอ้ มา โอ้ มา ออกมา ออกมา เห็นมันมา เราอีก
เฮ้ย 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 เฮ้ย
มันว่าดีอา เอามือเลย
นี่ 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 เดี๋ยวนะ
ไปแล้ว แก่งมันไปแล้ว ฮะ แก่งมันไปแล้ว ที่ไปทางกันได้ดีเนาะ หมอนั่นไปอยู่บ่หมอนั่น
ไป ตัวนี้ใส่ใส่
การ์ตูนยังยันมาอยู่เนาะ ใช่ การ์ตูนมันบ้านอยู่
เออ ลืมแล้วบ่
ยอด
ยอดน่ะเลยมือ
นี่ นี่ยอด
นี่มีสายนิ้วอีกพี่เจ
หันหน้ามาก่อน หันหน้ามาด้วย หันหน้ามาพี่
นี่
พี่ นี่
นี่
นี่ นี่ นี่ หันหน้ามาพี่ก่อน โอ้ มา มา มาพี่ ว่าบ่มีหยังให้มันกิน เอาเข้าอะนะ เข้าไอ้ติ๊บ
เอากินเหรอ ผมแย่งพี่จุนกินแล้ว โค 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 อย่าโค
มันบ่ครบตัวใดบัดนี้ ตุ๊กตาเหรอ
บ่ครบ
มันมีสามอันเลยนะ
เขาก็เลยใส่ถุงมือเลย
อ๋อ บางอันมันคือจังว่ามันบ่แม่นบ่ครบ คือจังแค่ถอดออกไปเลย
นี่เคยรู้ รู้หมดแล้ว บ่ครบ มันก็บ่มี
โอ้ย
ตัวนั้นเปลงเอาบ่จ้ะ
บ่ มันอ่ะตรงประกอบมันเท่านั้น
แม่นบ่ หรือว่าเขาดัดแปลงเอาแปลงร่างอะนะ
เด็กก็แปลงร่างอยู่เด้หุ่นแปลงร่าง
เฮ้ยมีอยู่ฮะ
ก็รุ่นแปลงร่างเออ
มันแปลงร่างหุ่นอันนี้
อันนี้อันใหม่ซื้อเอา
เออรุ่นแปลงร่างมัน
เออมันแม่นอันนี้มันเป็นรถไฟ
มันมีแต่รถไฟ
อืม
ขานี่ต้องไปซื้อใหม่
อืม มาในชุดมันครบอยู่แต่ว่ามันต้องเปลี่ยน
หนังงามเนาะ
เฮ็ดเอา
แม่นนั่นนี่เบิ่งนั่น
ยากินนั่งกินไก่ลุกขึ้นไว้เอาหน้ากากไม่ได้นะ
มันหนังงามเลย
มันจะดื้อไปเก็บของ
เอาไปนั่งในผม
อย่างมัน น่ะ
เต้นใส่เลย
อืม
นี่
ลุกน้ำลุกน้ำลุกน้ำ
ลุกขึ้นเลยเลยลุกขึ้นเลย
ทำไมเลยเลยคิดถึงเขาจัง
คุณน่ะ กิน ข้าวพร้อมเด้โอ้ย
เมื่อหมดหวังเห็นเขานั่งดีใจ
คุณน่ะ
โอ้โห
นั้น
โอ้โห
ภาพติดตา หรือมัน
อืม เอ้าเอ้าเอ้า
ก็จะเป็ดนั่นน่ะนะ แต่เขาหรอกนะแต่หัวพ้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ ใส่หัวอีก
ใจก้น
โอ้มันได้พ่อมันเด้รุ่นนี้เบิ่งจะเบิ่งเด้อจะบ่เชื่อ
มาเลยแม่
อืม อืม
ใส่หวยเลย
ใจหัวก็เป็นนายกำลังหัดใจหัวหัดใจหัว
อืมอืม น่า พอลูกพอโอ้เบิ่งแล้วมันห่าง ไม่ไหว อืมเก็บยังมันนี่สิเต้นอีกแล้ว
รู้พอรู้พอ
เก็บเลยเก็บรถเลย กลับบ้านไปเมื่อบ้านนอกผมไป
มาใส่เดินไปเล่นไป
ไปเลยไปเลยไปเลย
เต้นด้วยเขย่าด้วย เต้นเขย่า เต้นเขย่าหัวทีนี้เขย่าหัวด้วย
เอาไว้บ่
แดกออกจากโมงมื้อนี่
ไอ้ดวงไอ้ดวง มาเห็นแล้วบ่ได้มาเห็นแล้วมาได้บ่ได้ มาเห็นบ่
ราชก็ลง คือบอล
เต้นก่อนเต้นก่อน เอา โยกหัวด้วยยกหัวด้วยยกหัวด้วย
นี่ที่ทำมันเจนี่
บอกมันจะเขย่านะ
ทำมันเจนี่ทำมันเจ ทำมันเจเลย เอาแล้วไป
เต้นใหม่เร็วๆเต้น
ขาหมออีแดง เฮ้อ เฮ้อทำไมเฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ เต้นนี่เต้นนี่เต้นนี่
ไม่พอไหม ไม่พอเอาโยกหัวโยกหัว
เก็บก่อนเลยแม่เก็บอยู่เต้นน่ะ ต้องไปฝากที่นะก่อน ไปฝากที่นะก่อนนะ ฝากที่
เป็นหยังจับยัดใส่ปาก